คันนี้ทรงมันเป็นยังไงนะครับผมใส่อุปกรณ์อะไรไปบ้าง ครับผมคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพามารีวิวนะครับผมกับเจ้าเวฟขาวคันนี้นะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับผมแล้วก็ตัวรถอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมใส่อะไรไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเริ่มจาก ชุดบนกันก่อนดีกว่าเนาะชุดสีภายนอกนะครับนะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น body 110 ธรรมดานะครับผม body 110 แบบว่ารถ ทรงเดิมเลยนะครับแต่ว่าก็คือเป็นแบบว่าจัดทรงเป็นทรงแว้นนิดนึงนะครับก็ไม่ถือกับว่าแว้นจ๋านะครับก็จะมีเปลี่ยนแค่แบบว่าพวกสวิตช์นะครับพวกสวิตช์ สวิตช์ก็เป็นสวิตช์แต่งสีแดงปกตินะครับชุดสีนะครับผมก็ใช้เป็นสีขาวนะครับสติ๊กเกอร์ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับก็เบาะนะครับทรงอันนี้ก็คือจะเป็นทรงสนามนะครับเบาะปากบางประมาณนี้นะครับผมกันตกก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ลงมาที่ช่วงหน้ากันก่อนดีกว่านะคุณผู้ชมช่วงหน้านะครับผมช่วงหน้ากระบอกโช้คหน้าก็เป็นกระบอกโช้คหน้าเดิมนะครับกระบอกโช้คหน้าเดิมเลยแล้วก็ตัดแกนนะครับตัวนี้ตัดแกนออกไป2นิ้วนะครับแล้วก็ชุด จานเบรกนะครับชุดจานเบรกก็จะเป็นจานแต่งธรรมดานะครับนี่แล้วก็ ก็จะมีพ่วงด้วย น็อตเลสนะครับนี่ ก็เป็นเลสนะครับงานกึ่งมือนะครับผมน็อตแกนล้อนะครับประมาณนี้ส่วน พวกน็อตยึดต่างๆนะครับก็เป็นน็อตเลสเป็นสัดส่วนมากนะครับแล้วก็ชุดปั๊มเบรกนะครับผมปั๊มเบรกล่างเนี่ยก็จะเป็นตัว81นะครับอันนี้ก็ราคาก็ประมาณ พันปลายๆมั้งนะแล้วก็ขายึดปั๊มเบรกนะครับเมาส์ก็เป็นเมาส์แบบข้างนะครับแล้วก็81เนี่ยก็จะเป็นยึดหลังนะครับ2ตัวนะครับโอเคสายเบรกนะครับสายเบรกก็เป็นสายถักนะครับเป็นหัว90องศาประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับส่วนปั๊มบนนะครับปั๊มบนก็เป็น ปั๊มเดิมนะครับปั๊มเดิมแต่ว่าเป็นปั๊มย่อนะครับนี่ ปั๊มเดิมย่อนะครับ โอเคนะครับผมลงมาข้างล่างต่ออีกนิดนึงนะครับวงล้อที่ใช้นะครับก็จะเป็นของเอสตองนะครับ ทรงเอสตองนะครับของเอสตองไม่ใช่ทรงเอสตองก็ของเอสตองนั่นแหละนะครับก็จะเป็นขอบ 1.4 นะครับรัดด้วยยางนอกตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นของมิชลินนะครับไซส์ก็นี่เลยนะครับเป็น 50/100 นะโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ายางเนี่ย น่าจะได้เปลี่ยนอยู่นะครับเพราะว่าตอนเอาไปขี่เนี่ยก็คือ มันไม่ค่อยที่จะเอาถนนเท่าไหร่นะครับมันดิ้นนะครับโอเคนะครับ มาเราก็ไปดูล้อหลังกันบ้างนะครับในส่วนของล้อหลังนะครับก็จะเป็น ล้อของ S ตองเหมือนเดิมนะครับหน้าหลังเหมือนกันนะครับไซส์ก็ 1.4 เหมือนกันนะครับส่วนยางนะครับยางก็จะเป็นยางของดูโรนะครับไซส์ก็60/90นะครับมันก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับส่วนโช้คนะครับโช้คตัวนี้มันเป็นของโชบินะครับ โช้คโชบินะครับแต่ว่าก็คือก็มีแผนว่าจะใส่เป็นแบบโช้คแท้อยู่นะครับแต่ว่าตามที่ลองปรับลองเซตใหม่แล้วก็คือมันก็สามารถที่จะเอาความเร็วอยู่ได้นะครับ ก็ไม่ดิ้นนะครับตอนแรกก็คือเราปรับมาแข็งปุ๊บท้ายมันดิ้นนะครับมันเอาไม่อยู่นะครับมันดิ้นเกินไปอันนี้ผมก็เลยปรับ ความอ่อนของสปริงอ่ะ เพิ่มขึ้นอีกนะครับก็ขันตัวปรับตรงนี้นะขึ้นไปปุ๊บมันก็ค่อนข้างที่จะเอาอยู่นะครับไม่ให้มันแข็งมากให้มันซับแรงนะครับได้อยู่โอเคนะครับแล้วก็มือลิงนะครับในส่วนของมือลิงนี้ ก็จะเป็นระบบชุดเบรกแล้วนะครับมือลิงก็จะเป็นมือลิงของหนุ่ยนะครับหนุ่ยเลสซิ่งนะครับโอเค ก็น็อตหางปูหางปลาอะไรก็เปลี่ยนเป็นเลสหมดนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ arm นะครับ arm ตัวนี้ swing arm ก็จะใช้เป็น swing arm ของประวานนะครับยืด1นิ้วนะครับ ยืด1นิ้วมันก็จะถอยออกมานิดนึงซึ่งด้วยความที่นะครับความเร็วมันค่อนข้างที่จะทำได้นะครับมันก็เลยต้องใช้ arm ยืดออกมานิดหน่อยนะครับเวลา ขับออกตัวอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็ จะออกตัวง่ายนะครับไม่แบบว่าบิดกระแทกแล้วหน้าลอยอันนั้นก็คือมันจะขับยากไปนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็ ส่วนอื่นนะครับลืมบอกไปตัวนี้ก็จะอยู่ที่ความสูงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ310นี่แหละนะครับคุณผู้ชมทรงมันก็จะได้แบบว่าก็คือ ค่อนข้างที่จะลงตัวนะขับง่ายนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับผม ส่วน อย่างอื่นล่ะครับอย่างอื่น ก็ มาดูในส่วนของ อุปกรณ์ส่วนควบก่อนดีกว่านะครับ ขาเบรกนะครับขาเบรกก็จะเป็นของอิสารยานะครับนี่ทีนี้เราก็มาเจาะสเปคเครื่องกันนะครับว่าเครื่องตัวนี้ มีทำอะไรแบบไหนบ้างนะครับเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องของเวฟ125นะครับฝาคลัตช์ฝั่งนี้นะครับจะเป็นของ MSX นะครับคลัตช์มือแท้นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วก็ เจาะ เป็นสตาร์ทเท้านะครับ เจาะใส่สตาร์ทเท้าด้วยแต่ว่าก็คือตัวนี้ก็มีใส่ไดนะครับ ใส่ไดด้วยไดก็จะเป็นไดของ RG นะครับแต่ว่าไดตอนนี้ก็คือ มันปั่นเครื่องไม่ได้นะครับเวลากดสตาร์ทเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะว่าพาเครื่องมันหมุนได้นะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ นี่ นิ่งกริบอะ <laughs> นิ่งเลยนะครับผมลองช็อตตรงแล้วก็ ไม่ไหวนะครับอันนี้ก็คือเพิ่งซื้อมาด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ไม่ได้นะครับแบตก็ใหม่นะครับสายไฟก็ใหญ่นะครับช็อตตรงแล้วก็ไม่ไปนะครับ ไดของ RG นะครับก็ไม่รู้ว่าจะใช้ไดอะไรนะครับเพื่อนๆก็ลองแนะนำมาก็ได้นะครับว่า สเต็ปแบบนี้นะครับผมใช้ไดของอะไรนะครับถึงจะปั่นเครื่องได้ติดนะครับผมโอเคนะผมก็มาดูรายละเอียดเครื่องนะครับเครื่องท่อนบนนะครับท่อนบนก็จะเป็นฝา4วาล์วนะครับฝา4วาล์วก็จะเป็น ฝาตัวรุ่นแรกนะครับตัวรุ่นแรกอยู่นะครับแล้วก็ เรือนนะครับเรือนก็จะเป็นเรือน CRF นะครับตัวนี้ผมก็ใช้เป็นแบบว่าระบบ2หัวฉีดนะครับซึ่งหัวฉีดเดียวมันฉีดไม่พอนะครับลองดูแล้วนะครับ มันก็เวลาขี่มันจะสะดุดช่วงปลายนะครับก็เลย จัดการเติมไป2หัวฉีดเลยนะครับเอาอยู่นะครับผมส่วน ลูกนะครับเสื้อก็เป็นเสื้อว่าเสื้อเดิมนะครับไม่ใช่เสื้อหล่อนะครับยังเป็นเสื้อเดิมอยู่นะครับแล้วก็ลูกตัวนี้ก็จะเป็น67นะครับบอกเลยนะครับไม่มีกักนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือมันเป็นรถทิปนะครับรถใช้งานรถขี่เล่นนะครับผมก็เป็น67ส่วนชักนะครับชักก็ประมาณนี้เลยประเก็นนะครับ ประเก็นก็14มิลนะครับ เป็นชัก7นะครับชัก7แล้วก็ เหวี่ยงนะครับก็เป็นครอบโตนะครับชุดคลัตช์ระบบคลัตช์เนี่ยก็จะเป็นชุดคลัตช์ของโซนิกนะครับส่วนล้อแม่เหล็กฝั่งโน้นนะครับผมก็ตรงรุ่นนะครับเป็นสตาร์ทมือนะครับแล้วก็ ระบบน้ำมันนะครับผมระบบน้ำมันตัวนี้ผมก็ใช้เป็น ปั๊มติ๊กอ่ะ7 บาร์นะครับผมแต่ว่าก็คือเวลาที่เราใช้งานจริงๆมันก็3 บาร์นั่นแหละนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า มันโดนคุมโดยโครงของปั๊มติ๊กอยู่นะครับมันก็เป็น ไอตัวปรับแรงดันอ่ะทุกคนโอ้อย่างร้อน <laughs> น่าจะเข้าไปทำอีกห้องหนึ่งเนาะมันเป็นห้องแอร์นะคุณผู้ชมตัวโครงมันก็เป็น3 บาร์นะครับมันก็เลยได้แค่3 บาร์นะครับแต่ว่าคืออัตราการไหลมันค่อนข้างที่จะคงที่กว่ากันนะครับก็ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นรีเลย์ปั๊มติ๊กนะครับรีเลย์ปั๊มติ๊กก็ ของ NK นะครับผมอย่างที่รู้ๆกันนะครับผมโอเคนะครับผมส่วนกล่องนะครับกล่องตัวนี้ก็จะเป็นกล่องของ MSX นะครับ MSX ก็รหัสก็ K26-901 นะครับค่อนข้างที่จะจบนะครับจบเลยนะครับ แล้วก็มี remap เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับส่วนท่อ นะครับ ส่วนท่อก็เป็นท่อของสเต็ป66/5นะครับผมที่ผมเอามาใส่นะครับคอก็จะเป็น30ไล่ขึ้นมา 38 แล้วก็ออกไป 51 นะครับ ปลายออกนู่น 51 นะครับ ก็ของ ตามแบรนด์เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของรถคันนี้นะครับ ซึ่งความเร็วที่ทำได้ก็ค่อนข้างที่จะ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับขับออกที่ได้นะครับ เพราะว่าความร้อนไม่ขึ้นนะครับ เวลาที่เราขับทางยาวๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลอง test ลองขับแช่ยาวๆดูแล้วนะครับ ยืนพื้นก็คือจมหน้าใหม่เนี่ยก็คือสามารถที่จะแช่ได้แบบว่ายาวๆเลยนะครับ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ ก็จับโดยแอปECU Super Connect นะครับ ก็ความร้อนก็อยู่ ค่อนข้างที่จะ มาตรฐานนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้คงไม่ได้สตาร์ทให้ฟังเสียงกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆขับผ่านนะครับ เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการ รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่องNuT EATo ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม